สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรานะคะ ช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะมาตั้งแคมป์กินข้าวนอกบ้านกันนะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่อุทยานอะไรดีคะ
ไม่รู้เลย
อ้าว
ยังยังไม่ได้คิดเพราะ
วันนี้
ยังไม่
ตอน
อุทยานอะไร
ได้คิดเลย วันนี้ว่าจะอยู่แถวๆอ่าจังหวัดเลยกัน
งั้นตอนนี้อยู่อุทยานภูเรือแล้วกันเนาะภูเรือหนาวดี
อ่า
แต่ตอนนี้ภูเรือร้อนมาก ตอนนี้เราก็จะจัดเป็นหน้าบ้านเราจะจัดเป็นวันนี้เราจะกินปิ้งย่างกันนะคะ
อ่าวันนี้ก็มีน้องๆจากต่างประเทศ
ใช่
มาเยี่ยมเยียน
ใช่ มาเยี่ยมเนาะ
แต่กักตัวแล้วนะครับ สิบสี่ วันถึงให้มาได้
กักตัวแล้วสองเดือน แล้วเราก็จะจัดตรงนี้เราก็จะเป็นเต็นท์เหมือนเดิม แล้วเราก็จะปูเสื่อกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรากำลังติดไฟวันนี้เราจะมีเมนู ย่างปลา ย่างปลาแล้วก็หมูย่างนะคะ ถ้ายังไงก่อน ก่อนที่จะไปชมคลิปต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย
นี่ครับวันนี้เราก็จะมีเมนู ปิ้งปลานะครับ เราจะทำ เมี่ยงปลากัน แล้วก็นี่ครับ หมูย่าง นะครับ แล้วก็ในครัวยังมี หมูลวกจิ้มลวกครับ แล้วก็ ตำถั่ว เมนูมากมายครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันครับ เราก็จะย่างหมูก่อนนะครับ นี่ จะเป็นเมนูย่างหมูครับ ย่างหมูก่อนแล้วค่อยไป ย่างปลา ครับ ออกไปไหนไม่ได้ก็ นี่ครับตั้งแคมป์อยู่กับบ้านเอานะครับ นี่ครับ สร้างบรรยากาศโดยการติดไฟ
ใช่เราสร้างบรรยากาศด้วยการผิงไฟ
อันนี้ก็จะเป็นมุมน้ำอันนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟนะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เรามานั่งกินกันเพราะว่ามากันหลายคนวันนี้ แล้วนี่ครับกำลังย่างเลยนะครับ กำลังย่างอยู่อ่ะเดี๋ยวมาติดตามครับ
โอ้ยหกอันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารของเรานะคะอันนี้จะเป็นต้มมะระกระดูกอ่อนนี่ตำถั่ว อันนี้น้ำจิ้มอันนี้เราทำเป็นหมูต้มเป็นเมี่ยงเมี่ยงหมู เส้นเราก็จะมีสองอย่างนะคะทั้งทั้งเส้นต้มทั้งเส้นผัด
อ่านี่ครับ
ใช่อันนู้นจะเป็นหมูย่าง นะคะ
นี่อันนี้จะเป็นผัก
เราเหลือย่างปลาอีกอย่างนึงนะคะอันนี้อันนี้เราจะมีน้องมาด้วยนะคะน้องไอดอลแนะนำตัวด้วยค่ะ
นี่ครับ จำได้ไหมครับคนนี้
อันนี้รับเชิญมาจากช่องใหม่
ช่องอะไรคะ
ช่องเก้าเก้าพาเที่ยวค่ะ
อันนี้เราจะสาธิตการกินเมี่ยงหมูค่ะ
อ่า ถ้าใครจำน้องคนนี้ได้ครับที่เปิดเปิดช่องครับ
แม่เอาถ้วยมาตั้งจาน
นี่นะคะ ใส่หมูลงไปนะคะรอสักครู่เดี๋ยวรอยืมกระมังก่อน
เออนั่นแหละก็แล้วแต่จะใช้จานหรือกระมังก็ได้
ใส่ลงไปนะคะ
กินแซ่บนะ
อือหือ
อืม อร่อยไหมคะ
ไอ้นี่กูก็หมดอีกแล้ว
<laughs>
เอาเย็นก่อน
นี่ครับ วันนี้มีน้องนะครับถ้าจำได้ครับ เมื่อสักปีที่แล้วครับมาเปิดช่องครับ
รับเชิญ
พอดีน้องไปบรูไนนะครับเพิ่งกลับมา แต่กักตัวแล้วครับสิบสี่วัน
import จากต่างประเทศมานะคะ
<laughs>
กักตัวมาแล้ว
ปลอดภัยปลอดภัยครับ
กักตัวมาแล้วครึ่งปี
เอาวันนี้มาบรรยากาศหน้าบ้านครับ แคมปิ้งหน้าบ้านกันไปไหนไม่ได้นะครับ
โอ้โห
อันนี้มือมือหั่นครับ ลูกน้องซีอุย
อืมอร่อย
มันเป็นยังไง
ต้มกระดูกอร่อย
มันจำเนาะแบบ
ไม่มี น้องไม่ออกมาเหรอ พี่นุ้ยไม่เห็นออกช่องเลย
กำลังกินครับ
ฮะ
จะไปอมรินทร์อยู่
พี่นุ้ยไม่เห็นออกช่องเลย
อุ้ย
นั่นไง เรียกไอ้ตาม
ได้ค่ะไหม บอกว่าหมดแล้ว
ก็คือแบบเรื่อง
นี่ครับ กำลังย่างปลาครับตัวเบิ่มเริ่มเริ่มครับ วันนี้จัดไซส์ใหญ่เลย
เรามีไฟอลังการด้วยเนี่ย
วันนี้อ่า ขอบคุณ อะไรนะ
สปอนเซอร์ เอา
ตอนนี้พี่จะเป็นสปอนเซอร์ นี่
จัดเลยค่ะคำใหญ่ๆอวดกล้องหน่อย
คุณหมอวันเนี้ย
คุณหมอวันนี้ห้ามกินเยอะนะ กับไม่เยอะหรอกค่ะหนูกินคนเดียว
วันนี้คุณหมอใส่อะไรคลุมหน้าเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้
เดี๋ยวให้ตรงนี้แต่คุมอะไรเต็มหน้าไปเลยเหรอ
หมออ่ะ ให้หน้าด้วย ให้หลายอย่าง เพราะว่าปีหน้าหนูจะลงประกวดมิสทิฟฟานี่
ฉันนึกว่าเขาวางยาสลบเธอ
ทำไมนะ
ชั่วโมงครึ่ง ทำไมนานจัง
หลับเลยใช่ไหม
แสดงมันค่อยๆให้แน่เลยใช่ไหม
แค่ฉีดยา
มันประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็
ครึ่งชั่วโมงให้ทีเหรอ
เลยเพื่อต่อ
แทนน้ำปลาน่าจะน่าจะโอเคอะไม่ต้องใส่น้ำปลา
ต้องผสม
ตัวอะไรก็เลยซื้ออย่างเงี้ย สองอันค่าส่งด้วยพันแปดสิบบาท
ถ้าเป็นหนูอะ
ตอนนี้มีมาใหม่แล้ว ตอนนี้มีใหม่แล้วเป็นแอลกอฮอล์แล้ว
ฟรีเนาะก็ต้องสองอัน
เกลือน้ำมันก๊าซตะเกียงเจ้าพายุ
มีบางคนไปเข้าแต่ใช้ตะเกียงงั้นอะมาหาซื้อไส้ คือแบบไม่เตรียมพร้อมไงคือเราไม่ได้ใช้อะแต่แบบนี้มันจะเหมือนเหมือนแสงแสงอะไรนะแสงตะเกียงจริงๆอะ คือไม่ใช่สีขาว
เหมือนอยู่
มีไฟกลมๆพี่ก็มีไฟฟุตบอลนะไม่รู้อยู่ไหนจะเอามาตั้งไม่รู้อยู่ไหนเลย ไฟฟุตบอลที่ว่า
สว่าง
พี่ยักษ์ต้องมีกล้องแบบว่าถ่ายปุ๊บแล้วก็ออกมาเป็นฟิล์มเลยนะ
มี
มีใช่ไหม
เอ้ยกล้องโพลารอยด์อะไรนะมี
เออนั่นแหละ
มีแต่
ครบหมดเนี่ย
แต่มันไม่ค่อยชาร์จหรอก
แต่ไม่
ฉันจะได้เดาออกว่า
นี่ครับกินกันแล้วครับ
แนวทางมันไปทางไหน
อิ่มกันแล้วครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆก็พุ่งไปอำเภอเขาก็จะเหวอใส่กูอีก
นั่งกันอื่นแล้วครับ เดี๋ยว วันนี้เราก็มา ปิดคลิปกันเท่านี้ครับ อิ่มแล้วครับ นั่งกันอื่นแล้ว
อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวให้น้องใหม่น้องน้องน้องปิดคลิปให้ค่ะ
ติดเอ่อ เอ่อ
ฝากช่องด้วยมะม่วงพากินมาเที่ยวปิดให้พี่หน่อย
แกะคำออกมาให้หมด
ฝากช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวไปด้วยนะคะ
ว่ามันใช้อะไรบ้างขยายออกมา
คลิปหน้าเจอกันที่
แล้วก็เขียนเรียบเรียงลงกระดาษใหม่ แล้วก็ส่งมาให้
ที่นี่
ที่นี่เหมือนเดิมถ้าโควิดหายนะคะ
ฉัน
โควิดหายแล้วจะไปเที่ยวป่านะคะ แต่เราจะมาพบกับเราอีกถ้าเขามีตังค์จ้าง
ช่วงนี้เขาอ่าอะไรนะ
ใช่
ตัดตัดตัดรายจ่าย ช่วงนี้ตัดรายจ่าย
อ่ะฝากช่องครับมะม่วงพากินพาเที่ยวครับ คลิปหน้าเจอกันที่ไหนครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าทริปหน้าจะไปที่ไหน
ฝากกดติดตาม
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แผนที่วางล่าสุดไว้เป็นที่ไหนคะ
ก็คงอุทยานบ้านนะคะ
บ้าน
<laughs> อุทยานบ้าน
ไม่แผนแผนก่อนที่จะมีโควิดเข้ามา
ว่าจะไปน่านนะคะ
ว่าจะไปน่านเป็นน่านนะคะ
แต่ตอนนี้น่านน่านน่านหายไปเลยค่ะ
แต่ตอนนี้โควิดระลอกสองก็เลยกลายเป็นเนิ่นน่านไปก่อนนะคะ
เนิ่นน่านครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม
อ่ะวันนี้จบ
ก็ฝากไว้หน่อยค่ะ ฝากไว้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวหมดโควิดระลอกสองแล้วก็อาจจะมี
ทริปทริป
ทริปเนาะ
อ้าวมันยื่นได้เหรอ
อาจน่าจะเป็นน่าน
มันยื่นได้เหรอ
ก็ที่คิดไว้ก็เป็นน่าน
ใช่
มันยื่นได้หรือว่ายังไง
ก็อาจจะมีสมาชิกเพิ่มเติมยังไงเราก็เดี๋ยวคอยลุ้นกันทีหลัง
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เนาะ ก็คือ มีกันเลยสองรัวเนาะมันก็ต้องสนุกแน่นอนค่ะ
อ่าบ๊ายบาย
ไม่ต้องห่วง
บ๊ายบาย
ว่ารอบหน้าจะมีใครมา